ดูดใครล่ะจ๊ะเพื่อน ตายหนึ่งตายสอง ตาย ใหม่ Golden เติมเกม สามารถเติมเกมผ่านเว็บไซต์ goldentermgame.com ได้แล้ววันนี้ เติมได้เติมดีเติมไม่มีอั้น ปรับราคาใหม่สุดคุ้มยกแผง ในเว็บไซต์มีให้เลือกมากกว่า 50 แพ็คคูปอง เติมเข้าไวภายใน 5 นาที และอย่าลืมแอดไลน์ @goldentermgame และเพจ Golden เติมเกม เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารโปรโดนใจ ลดราคาสุดคุ้มขนาดนี้ อย่าพลาดกัน กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ baswinX2 Channel นะครับผม วันนี้ก็ เพิ่งตื่นนอนเลยนะครับ แล้วก็ อยากจะรู้สึกอยากจะอัดคลิปนะครับ ก็เลย เล่นฟอร์เรนเกมแรกเลยนะครับ หลายๆคนเนี่ยก็อยากจะเห็นพี่เล่นฟอร์เรน เกมแรกของวัน อันนี้ก็จะเป็นการไต่ rank นะครับผมเกมแรกเลยได้มีการวอร์มมือนะครับ แต่ผม ไม่ได้แนะนำให้ทุกคนเนี่ย ทำตามนะครับ คือก่อนจะเล่นเนี่ยควรวอร์มนิ้วก่อนนะครับสำหรับฟลอเรนติโน่นะครับ คือเวลาเราเล่นแรกๆเนี่ย reflex เนี่ยมันยังไม่ไวนะครับ ความคิดหรือว่าการอ่านเกมเนี่ยมันอาจจะยังมึนๆเออเพราะว่าเพิ่งตื่นนอนนะครับ ก็แบบว่า <laughs> แต่ก็ไม่เป็นไรครับ ผมจะเล่นให้ทุกคนดู อันนี้คือ challenge นะครับผมฟลอเรนเกมแรกจะเป็น อะไรวะ อันนี้คือระบบ autopilot นะครับ ถ้าสมมติว่าเราตี creep อยู่แล้วฮีโร่มันเดินมา มันก็จะปาไปใส่คนเลยนะครับ ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับ เพื่ออะไร แต่บางทีอ่ะผมกด auto มัน ปาใส่ creep แต่มันไม่ปาใส่คน ตรงใส่แผ่นนี้ผมว่าระบบ AI ของ Florentino เนี่ยมันน่าจะปรับใหม่แล้วนะครับ พยายามเก็บไอปูแล้วก็มังกรให้ได้เยอะๆนะครับ offlane เราจะได้เปรียบฝั่งตรงข้ามนะครับ เงินเราจะนำนะครับ แต่ว่าตอนนี้ทีมผมโดนไป2ตัวละ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่เข้ามาให้กำลังใจผมนะครับ ในเรื่องของช่องหลัก baswin gamer ที่บินไปนะครับ ก็หลายๆคนให้กำลังใจนะ ผมก็มีกำลังใจทำต่อนะครับ แน่นอนครับ ผม จะพยายามทำคลิปผลิตคลิปดีๆออกมาให้ทุกคนดูแน่นอนนะครับ ผมจะไม่ไปไหน ผมจะรอแท่นวาร์ปฮะ ไม่ใช่ละครับ เข้าใหม่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับ ขอ1ไลค์1แชร์ ปาดอกเข้าหัว อันนี้แค่สั่งสอนว่าเฮ้ยอย่านายอย่าเดินเข้าพุ่มแบบนี้นะเพราะว่าเรายืนดักอยู่อะไรประมาณนี้นะครับ ไม่ใช่หรอกเมื่อกี้กูมั่วเองเนี่ย อ๋อผมรู้ไงว่าตูเลนมันจะมาแก๊งผมก็เลยทำทรงไม่ลำต่อนะครับประมาณนั้นเลย เนี่ยผมมีข้ออ้างแล้ว คลิปนี้ผมขอ10ไลค์พอ500ไลค์คือไม่มีละ บาสวินมันกลายเป็น10ไลค์คือแล้วครับ จากบาสวินคนดัง1,000วิวก็จะเหลือบาสวินคนดัง100วิวละตอนนี้ แต่ไม่เป็นไรครับชิวๆอยู่หรอ ขอแค่คนดูเข้ามาให้กำลังใจผมคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ แค่นี้ผมสบายใจละ ต้อง warp ละ พูดแย้ปวดฟัน โอ้ยแต่ผมไม่ warp ดีกว่า เดี๋ยว ล่อไงล่อว่าจะ warp ครับ เอ้ย ทำไมผมพลาดบ่อยจังวะ เนี่ยครับเล่นฟอร์เรนเกมแรกของวันก็จะประมาณนี้ครับมันก็จะเออหน่อยนะครับ มันจับจังหวะยังไม่ค่อยถูกนะครับ แต่บางวันเนี่ยผมเล่นฟอร์เรนเกมแรกนะเว้ยคือ โคตรโหดโคตรแบบโหดเกินอะโหดแบบงงๆนะคนเล่นยังงงนะครับ แรกๆเราก็ไม่ต้องรีบร้อนครับผมฟาร์มไปเรื่อยๆครับผมหาตังค์ฟอร์เรนแผ่นนี้ผมบอกเลยว่าต้องหาของไปสู้นะครับต้นเกมสู้ใครไม่ค่อยได้นะครับ แต่เล่น offlane ก็ระวังฝั่งตรงข้ามมา gank ด้วยนะครับ แผ่นนี้ offlane ก็จะโดนเป็นพิเศษว่ามีแท่น warp นะครับผม เดี๋ยวต้องยกปะล่ะ โอ้โห นิดเดียวเมื่อกี้นิดเดียวมันตายแล้วถ้าผมปาดอกโดนนะครับ มันเป็นอะไรวะ ดอกขู่ทุกดอกเลยวันเนี้ย
ความสามารถจะเป็นประมาณนี้แหละ
ฮะ มีใครพูดแล้ววะ เกมนี้ผมกดมากับเพื่อนในเกม2คนนะครับคือแครี่นะครับ คนนี้เขาจะเล่นกับผมบ่อยนะครับเวลาไต่แรง ส่วนใหญ่ผมจะโซโล่ไง
ใช้เวลากับชาวบ้านทั่วไปก็ดีเหมือนกันนะ
แต่โซโล่บางทีมันก็ได้คอนเทนต์นะมันฮาดีนะครับ แต่มันว้าไปแล้วว่ะ พระเอกมาแล้ว พระเอกมาล้านแล้วจ้า ฟิกเกอร์ ตายหนึ่ง อ๋อ มันว่าวอะไรขนาดนั้นวะบาสวิน มันไหวไหมวะ แมนโทรี่ครับเกมแรกของวันก็จะประมาณนี้ครับ คือ reflex ผมอาจจะช้านะครับมัน ก็ธรรมดาครับก็คือเพิ่งตื่นนอนเลยครับทุกคนก็อย่าเพิ่งท้อนะครับดูก่อนนะครับ
ตาย เราคิดเน่าจะเด็กแล้ว
ขนาดผมเล่นผมยังไม่ท้อเลยเนี่ยครับปาคีผมยังปาไม่โดนเลยครับ ทุกคนก็คิดเอาละกันนะ แวนมาขึ้นมาบนแล้วว่ะ
จะลอง
แวนมาสลับแล้วลูก
จะเก็บสกอร์ยากแล้ว
เฮ้ยใจเย็นเพื่อน ไม่ต้องสนใจคิวเอาป้อมก่อนตอนเนี้ย ตอนนี้ป้อมทีมผมแหกไปหมดแล้วนะครับอุ้ย จะดูดอะไรจะดูดอะไร ตายหนึ่ง อุ้ย เมื่อกี้โดน น้องมันจรวดบั้งไฟลาดไปนะครับ เฮ้ยตูเลนมาตูเลนมา เยี่ยแล้วไง ไปละจ้า ถ้าเมื่อกี้ผมมี ulti นะผมมี ulti ปุ๊บผม ulti ใส่มันเลยแล้วกดดาบฟ้าสวนยังไงก็ไหวแต่ผมเลือดน้อยผมถอยดีกว่า เนี่ย อันนี้ไม่ได้กลัวนะครับคือเราแบบว่าคำนวณได้หมดแล้วว่าถ้าสวนเมื่อกี้ยังไงก็ตายนะครับ จังหวะไหนที่เราคิดว่าเราไม่มั่นใจเราก็ถอยมาเลยนะครับ ตอนนี้ฝั่งตรงข้ามคือเงินไม่ได้ต่างกันนะครับแต่ว่าตอนนี้ป้อมทีมเราไปหมดแล้วข้างบนข้างล่าง โอ้ข้างล่างกูก็โดนวะทำไมคลิปมันเดินไวจังวะ โอ้โห ไม่เป็นไรครับผมป้อมน้อยกันง่าย แต่ดูทรงเพื่อนผมมันจะบวกแล้วว่ะผมต้องไปหาคือผมต้องเข้าตัวหลังให้เพื่อนเว้ยไม่งั้นแวนยิงฟรี รอจังหวะ โอ้ตูเลน 5,000 เย็ดเก้ อุ่นแรงเกินนะเมื่อกี้ดาบฟ้ามันคูลดาวเสร็จผมน่าจะฆ่ามันได้วะ เฮ้ยใจเย็นเพื่อน ขอฟาร์มตังแป๊บผมต้องได้ทอยว่ะตอนเนี้ยโอเคทอยได้ละ ชิ้นต่อไปผมจะขึ้นเป็นเกาะสะท้อนแล้วกัน เฮ้ยแต่ว่ามันเป็นแวนว่ะผมเอา เกาะน้ำแข็งดีกว่า มันเอาอีกแล้วโอ๊ย ดูดใครล่ะจ้าเพื่อน ตายหนึ่งตายสอง ตายสาม triple kill ว้าว เอาไม่กลับตายนะจ๊ะ ทำสดทำเซียนอ่ะ ปาดอกเข้าหัว เรียบร้อย ขอดคิวไปดิ ขอ mega kill เพื่อนๆอย่ารัดกูขอร้อง Mega kill เฮ้ยเมื่อกี้ถ้าสมมติว่าผมฆ่าได้ผมจะได้ mega kill ป่าวะ แต่ผมก็ไม่ได้ขอด kill นะ มันน่าจะช้าไปแล้วนะครับ เกือบละผมเกือบได้ mega kill ละ mega kill ทิป <laughs> สิ่งที่เราควรทำคือตัดฟ้ามันก่อนเลย ถ้าตูเลนมันไม่มีฟ้ามันก็เล่นยากนะครับ แต่ผมโคตรเกลียด ulti อิลูเมียเลยมองไม่ค่อยเห็นด้วย สวย ค่อยๆเล่นเพื่อนค่อยๆเล่นใจเย็นใจเย็นๆตอนนี้ผมรวยสุดในทีมเลยวะ ผมต้องหาจังหวะให้เพื่อนดีๆก่อนละ ถ้ามันเดินใกล้กำแพงมันตาย เรียบร้อย ตายสอง อ้ำ มาละการคำนวณผมไม่เคยพลาดเมื่อกี้ถ้ามันอยู่ใกล้กำแพงผมบอกแล้วมันตายเพราะว่าเรามี passive เพื่อชิ่งและประเด็นคือไอ้ creep ตรงนี้เนี่ยมันไม่มีคนเอาเว้ยแล้วมันก็เลยเข้าแผนผมเลยไง ถ้าเป็นมือใหม่เนี่ยอาจ จะไม่ได้คิดในจุดนี้นะครับคือถ้าเรามี passive เนี่ยเราสามารถชิ่งไปหาฮีโร่ฝั่งตรงข้ามได้เลยนะครับ พยายามทำให้ชินแล้วเราจะเก่งนะครับ เฮ้ยระวังโดนลัดด้วยเพื่อนมันดักพุ่มเปล่า เฮ้ยมันเดินมาแล้วมันเดินมาแล้ว เอาให้ได้เอาให้ได้ จะลัดอ่ะจะมาลัดอ่ะเหงาเลยเพื่อนกู เอ็มรวยหัวขี้ ถ้าโดนล้านเมื่อกี้อาจจะมีเกมเปลี่ยนเล็กน้อยนะครับดูจากตรง ผมจะตั้งค่าเป็นตรงกลางนะครับเพื่อลำพวกเลือดน้อยไอตัวที่มันค่าเลือดน้อยๆครับพวกแวนพวก mage carry อะไรพวกนี้แหละครับ ติ๊กดอกเข้าหัว นี่ไงจังหวะชิงคีเป็นไง ผมบอกละการคำนวณผมไม่เคยพลาด สวย โอเคดาบแดงผมมาละบอกเลยใครก็ได้ เนี่ยครับผมเป็นคนรักเพื่อนนะครับพอเพื่อนจะโดนผมก็เอาตัวไปรับให้เสมอ บอกเลยว่าใครที่เป็นเพื่อนผมนี่ ไม่มีคนตายแน่นอนนะครับผมนี่จะเป็นคนรับหน้าตายแทนเพื่อนตลอดนะครับว่าผมเป็นคนดีไง น้องๆคิดว่าพี่เป็นคนดีป่ะครับแน่นอนพี่เป็นคนดีอยู่แล้ว โอเคต่อไปผมจะขึ้นเป็นเคียวนะครับผมจะไม่ขึ้นเกาะเกิดได้ เน้นใส่สุดนะครับ ขอแค่ค่าแวนได้อะถือว่าคุ้มแล้ว แต่ว่าตอนนี้ผมน่าจะเป็นตัวที่แบบว่าเป็น damage หลักของทีมเลยนะครับเพราะว่าเงินผมเยอะสุดไงแล้วของผมก็นำเพื่อนเลยนะครับถ้าผมตายนี่เพื่อนน่าจะขาดตัว damage หลักอย่างผมไปเลยนะครับ ผมก็จะพยายามไม่ตายนะครับ ถ้าผมจะเปิด fight เนี่ยเพื่อนต้องตาม
ความสัมพันธ์ช่างเป็นเรื่องวุ่นวายเสียจริง
ถ้าเพื่อนไม่ตามผมไม่ไหว ต้องเข้าถึงแวนมา นี่แวนของมันก็จะเต็มแล้ว เฮ้ยเพื่อนจะเปิดเลยเหรอใจเย็นมันไปหมดแล้ว
แถวนี้มีสาวๆต้องการความช่วยเหลือไหมเอ่ย
เพื่อนแหกตาดูแมปด้วยเพื่อน รอจังหวะนิดนึง รอจังหวะเข้าทีเผลอเรียบร้อยสวยโหมันโดดสวยว่ะ พระเอกมาแล้ว ฮะเมื่อกี้ผมอันติไม่โดนเหรอวะ เฮียอันติมา <laughs> ฟอร์เรนมาอันติไม่โดนนี่ฮาเลยนะครับ ดีนะที่ฝั่งตรงข้ามมันถอยอ่ะ พยายามใน teamfight อ่ะควร ulti ให้โดนนะครับห้ามพลาด ปาดอกยังพลาดตอนนี้ ใจเย็นลูกใจเย็นก่อนโหเกมแรกเปิดมาก็ตึงเลยครับ reflex ผมอย่างที่บอกนะครับมันแรกๆเนี่ยอาจจะยังไม่ค่อยไวแต่ตอนนี้ผมเริ่มไวแล้ว คือสมองมันเริ่มตื่นไง10 kill ละ
อย่าทำให้เสียบรรยากาศสิ
คือเราอย่าไปสนใจ score kill เยอะนะครับ อันนี้พี่จะบอกไว้เลยถ้าอยากจะชนะ พยายามเคลียร์เลนให้สูงแล้วเอา dark นะครับ dark แผ่นนี้สำคัญ เดี๋ยวผมเซตกองเกิดไว้ก่อน
ล้างอีก11มี
โอเคเพื่อนเมื่อกี้มันน่าจะเป็นอารามพูดนะครับ
ท่านหญิงริมฝีปากของท่านช่าง
ไม่ใช่เพื่อนเรานะ เพื่อนให้ข้อมูลก็ถือว่าดีนะครับ
เอาไว้ค่อยคิดก็แล้วกัน
เฮ้ยมันดึงแล้วมันดึงอ้าวดึงแล้วนี่อ้าวมันดึงแล้วเนี่ยเพื่อนรออะไรอ่ะ จะดึงใครจ้าแม่สาวน้อย เรียบร้อยเอาแวนมาหาพ่อเธอหรือจ้าเรียบร้อย แวนแตกแล้วเพื่อนแวนแตกแล้ว เฮ้ยเปิดคลองเลยเปิดคลองเลยแต่คลิปกลางเข้าเอ้ยแต่ไม่เป็นไรคลิปมันชนกันเอาเลย เปิดเลยเปิดเลยเปิดเลยคุ้มคุ้มครับคุ้ม คือคลิปกลางมันชนพอดีไงเราก็ไม่ต้องกลับไปกันนะครับ เรา dark ก่อน เฮ้ยแต่ระวังมันลัดด้วยเฮ้ยอิลูเมียมันไปอะไรตรงนั้นวะ เชี่ยอิลูเมียมันจะไปหล่อยป้อมผมวะ มันจะไหวเปล่าวะ เฮ้ยมันนะทุกคนว่าเลือดผมแค่นี้ผมไหวป่ะ เลือดน้อยแต่ 100% นะจ้าบอกเลย พระเอกปลาดอกว่าว โอ้ เมื่อกี้ ถ้าผมปาดอกโดนนี่ผมน่าจะเป็นพระเอกของทีมเลยนะผมน่าจะเก็บ mega kill ได้เลยนะฮะเพราะว่าเรามีเคียวไง แต่ผมแบบ นิดเดียวอ่ะมันเข้าไปแอบในซอกหลืบหินไงผมก็เลยปาไม่โดนครับตะกี้นี้ ปวดหัวเลยบาสวินปวดหัวเลย เฮ้ยสวยเพื่อนเอาเลยเราทำให้หมดแล้ว อย่างนั้นแหละเพื่อนอย่างนั้นแหละสวยรอยิงป้อม <laughs> นี่ ตอนเล่นอย่างโง่เป็นไงตอนตายเป็นโค้ชซะงั้นสวยเพื่อนยิงป้อมเลยสวย สวยเพื่อน เมื่อกี้ผมรับ damage ให้เพื่อนหมดแล้วไงถึงผมจะเลือดน้อยแต่ผมก็เข้าให้เพื่อนตลอดนะครับ จัดอันดับเกมแรกของฉันก็ MVP อันดับ1เลยอะครับ ผมบอกแล้วเล่นเกมแรก นี่คือเล่นเกมแรกนี่ยังโหดขนาดนี้นะครับ ยิ่งเล่นนี่ยิ่งกากนะ เวลาผมเล่นฟอร์เรนเนี่ย คือแรกๆเนี่ยจะ step เนี่ยค่อนข้างดีเลย พอเล่นไปสักพักเนี่ย เริ่มจะ งงๆแล้ว ลำจนเวียนหัวไปหมดแล้วครับตอนนี้ โอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับการเล่นฟลอเรนติโน่นะครับ หวังว่าจะเป็นแนวทางให้กับใครหลายๆคนได้นะ จริงๆ ถ้าเราไม่อยากขึ้นดาบแดงเนี่ย ขึ้นเป็นดาบคีแทนก็ได้นะครับ แต่ผมว่าในเรื่องของ โอ้โห damage 100,000 เย็ดเค แต่ในเรื่องของ damage เนี่ย ดาบแดงเนี่ยมันจะดีกว่านะครับ มันชัวร์กว่านะครับ ถ้าเราเล่นดาบคีแล้วคีมันไม่แตกให้เนี่ย มันก็ถ้าเข้าไปล้วงเนี่ย ถ้ามันไม่ออกมันก็จะ ก็รู้ๆกันอยู่นะครับ ว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ เอาฝั่งตรงข้ามไม่ลงแน่นอนนะครับ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับคำพูดคำจาใดที่ไม่สุภาพกราบขออภัยเพื่อนๆทุกคนไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ไว้เราเจอกันในคลิปหน้านะครับผม บ๊ายบาย ทุกคนอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ